เก็บตุนเนาะ มาในดอกในดิน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นอะไรไหมคะมาดามยืนอยู่อีหยังอยู่ข้างหลังมาดามพุ่นน่ะดงผักเสียนพ่อแม่พี่น้องอากาศที่ดีจังสิกับบ่อยู่บ่เศร้าละจ้ะพาพ่อแม่พี่น้องขับรถเลาะป่าเลาะดง หาเก็บผักนั่นผักนี่เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่นนะไปพี่น้องจ้ะอดไม่ไหวอดใจรอไม่ไหวที่จะเด็ดแล้วจ้ะเด็ดกันแบบสนั่นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเด็ดมันแห้งผักแต่ละชนิดเนาะจ้ะเนาะไปฟินกันต่อเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่จ้านี่จ้าพุ่นนะอู้แล้วก็แมงแข้ง แมงแข้งหลายหลายเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อวบๆเลยจ้ามา เก็บกันเลยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า อวบๆเลยนะคะ เห็นอะไรก็เก็บหมดค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นเขาวะ เก็บตุนเนาะ ผักอันนี้ไม่ใช่ว่าทำผักดองแค่อย่างเดียวนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเฮ็ดได้หลากหลายเมนูเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นว่าสิคั่นได้อย่างเดียวเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องสามารถนำไป ออม ต้มจิ้มก็ได้แต่กินสดมาดามก็บ่เคยกินเด้อจ้ะเด้อ ไปลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มป่นจิ้มแจ่วได้เบิด ออมก็แซ่บจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า งามเนาะคุณนะอู้แมงแข้งคือหลายแท้ แมงแข้งหลายคัก หลายคักคุณนะ อันผักหอมผักอันนี้ก็หลายเด้อจ้ะเด้อแค่เห็นอยู่ ผักหอมไอ้นั่นนะแม่ผักอันผักแป้นปลาก็หลายหลายเด้อจ้ะเด้อ ผักแป้นป่าก็เยอะเช่นกันค่ะ แดดที่ดีจังสีจ้างแล้วก็บ่อยู่บ้านแล้ว เลิกงานแล้วแล้วก็เลาะ เอาลูกไปส่งบ้านแล้วมาดามแล้วก็เลาะ เลาะอย่างเดียวจ้า เลาะพาพ่อแม่พี่น้องเก็บผักเก็บ ผักปลาผักทะเลเนาะจ้ะเนาะ มันอยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย คนเคยออกเนาะ ช่วงนี้บ่มืดบ่ค่ำกับบ่เข้าบ้านละจ้ะ ปิ่นแห้ง นี่ล่ะ ก็เล่าสิว่าอดใจรอไม่ไหวแล้ว อดใจรอที่สิเด็ดกันบ่ไหวแล้ว เด็ดดังแต๊บแต๊บแต๊บดีคัก พู้นน่ะ แมงแคงนะ โอ้ย แมงแคงขยายพันธุ์ผสมพันธุ์กัน อัน แพทย์ว่าดองแม่นอยู่ ดองแบบแบบแบบสดเลยมันแตก แต่ว่ามันสิความกรอบมันแตกต่างกันได้อพี่น้องจ๋า อันนี้ในฐานะที่ลองแล้วเด้อ มันมันคั่นง่ายก็จริง แต่ว่าที่เฮาตากแห้งให้ ที่เฮาอันให้ผึ่งไว้ให้มัน ให้มันยุบนะแหมแต่ว่ามันบ่ค่อยกรอบเด้อพี่น้องเด้อ สู้เฮาสู้เฮาคั่นสดบ่ได้จ้ะ สู้คั่นสดบ่ได้ มันกรอบกว่าแหม แพทย์ว่าความกรอบมันมันมันลดลงนะแหมจ้ะ ตามความคิดเห็นของแพทย์เด้อ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความอันแบบว่า เขาเอิ้นว่า อัน ความเชื่อของแต่ละส่วนบุคคลเด้อจ้ะเด้อ แต่สำหรับตัวแพทย์นี่แหม บัดนี้แพทย์ก็เลยลองเที่ยวใหม่แพทย์ก็เลยบ่บ่บ่ผึ่งจ้ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยกรอบ <laughs> แพทย์ก็เลย แพทย์ก็เลยบ่ผึ่ง นี่ก็สิบ่ผึ่งคือกันจ้ะ สิดองไว้ ใบเรานี่สงสัยเนี่ยกันการนี่สงสัยแมงแคงนี่ล่ะ แมงแคงยองเรานี่นี่ แมงแคงยองใส่ แมงแคงหยังคือหลายแท้ ผสมพันธุ์กัน <laughs> แมงแคงผสมพันธุ์กัน พี่น้อง หลายหลาย ขอโทษขออภัยด้วย <laughs> มีการขอโทษขออภัยนำพี่น้อง มาดามก็ได้ โอ้ยเบิ่งผืนป่าเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะ อากาศมันแบบ มันแดดนะมันเบิ่งอีหยังมันก็เป็นตะเบิ่งไปเบิดเลยเด้อ มันบ่เหงา มันบ่เศร้า มันบ่ มันบ่ เขาเอิ้นบ่หยังล่ะ มันเฮ็ดให้โลกสดใสน่ะแหมเนาะ เจอแดดนี่หายก็ได้ทองคำพุ่นได้อยู่นี่ บ่ค่อยได้เจอแดด มาดามบ่ย้านเลยนะ มันบ่ย้านบ่ได้แล้วมันขึ้นแล้วฝ้าน่ะ ก็ใส่ครีมอยู่นั่นล่ะ แต่ว่า พอเวลามัน เบิดหน้าแดดไปมันก็ มันก็มางออกไปเองเนาะจ้ะเนาะ เห็นหม่องหนึ่งอยู่แถวบ้านแพทย์หม่องเขากำลังสิสร้างเรือนใหม่ หลายหลาย แล้วก็งาม แนมจะว่าข้อเอียงแนมซุมื้อนั่นล่ะ แต่ว่าหั่ง เขาเจ้าเฮ็ดเรือนก็เลยบ่อยาก เข้าไปวุ่นวายในเขาเจ้านะ มันอยู่ติดเรือนของอีกคนหนึ่งนำ ก็เลยบ่อยากไปขอเก็บ มันอยู่ใกล้เรือนตะของคักอะนะ <laughs> เรื่องของเรื่อง ถ้าเป็นอยู่ใกล้ๆเรือนตะของก็สิขอเก็บ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้จักเฮาเด้ ขี้คร้านตอบคำถามเพื่อนบ้านเด้เพิ่น <laughs> มีการอย่างนี้ด้วยนะมาดามเจ้า งามสุดยอดจ้ะ งาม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  แมงแคงแมงแคง แมงแคง เลิกงานเสร็จก็ขับรถ หาเก็บผักป่า ผักทะเล กลัวมันสิมืดช่วงนี้สามทุ่มพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อต่อไปหังสิหาสี่ทุ่มห้าทุ่มพุ่นค่อยสิมืด เป็นโอกาสทอง นี่แก่ตัวนี้คือแก่ฮะ เอาไป <laughs> หลายคักแม่ง เดี๋ยว เก็บผักเสียนแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่ง ผักอันนี้เด้อ ผักแป้นกะ ผักแป้นกะเป็นหยาบหยาบเป็นบ่ค่อยกรอบอ้าว พี่น้อง เห็นหยังบ่นี่ นี่ <laughs> อัน รถมา รถเขาเจ้าข้างในเขาสิเฮ็ดไอ้เขาสิสร้างอันนี้ใหม่ เขาสิสร้างหยังอ่ะสร้างโรงแรมใหม่ รถเขาเจ้าขนดิน เพราะว่าเขาสิสร้างโรงแรมใหม่ข้างในมันเป็นโรงแรมเก่าอันไฟไหม้จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วเพิ่น เขาสร้างใหม่เขาปิดทางเลยหม้องหั้นมาดามเคยเที่ยวก็บ่ได้เที่ยวแล้วล่ะเพราะว่าเขาปิด เขาปิดทางคือกัน อื้อหือสวยงามจริงๆเลย นะ รุ่นนี้ก็ ก็ดองแซ่บจ้ะรุ่นนี้ก็ดองแซ่บคือกัน ดองแซ่บ วิธีดองเข้าไปดูได้เลยนะคะแต่ว่าสิพึ่งให้เรายุบก่อนหรือบ่ยุบก็ได้เด้อจ้ะเด้อแล้วแต่ดองสดก็ได้ มาดามมีอยู่เด้อเข้าไปติดตามรับชมเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องจ๋ากดกระดิ่งไว้เด้อจะได้บ่พลาด เก็บไปแล้วก็ไปเฮ็ดให้กินเบิ่งอยู่เด้อ เข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แมงแคงนี่กินเดียวกันเลยพี่น้องนี่ พ่อแม่พี่น้องว่าคือแมงแคงบ้านเฮาบ่เอาให้เบิ่ง พุ่นนะพุ่นนะ เนี่ยมันก็แมงแคงแบบบ้านเฮาอะเนาะ นั่น แมงแคงที่อยู่ในอีหยังก็คืออยู่ในเข่าบ่ แมงแคงแบบนี้ บ่แม่นแมงแคงขาโปดอกถ้าแมงแคงขาโปนะอู้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเกาะในต้นไม้แล้วเราไปเขย่าเขย่าเอานะแหมสุดยอดอีหลีจ้ะ กินได้ โอ้ยนึกว่าจะไม่สวยมองมานี่แพทว่าสิเก็บหรือบ่เก็บแพทว่าโอ้ยจะแม่นหลายแม่งแข้ง เสื่องสามเสื่องสี่พุ่นบ่ยันนี่สองตัวนะลูกเพิ่นมั้ง นี่ต้นนี้ก็คือเพิ่นก็กำลังสิผสมพันธุ์พุ่นน่ะโว้ย ปาดผสมพันธุ์กันพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตัวหนึ่งก็กินเกสรดอกไม้ อีกสองตัวนี่กำลังเกี่ยวกัน สองตัวนั้นผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว เอาอย่าไปเฮ็ดเล่า บาปกับบาปไปหลายตัวแล้วล่ะหลายคู่แล้วล่ะแนว มาดามเก็บอยู่แตบแตบแตบอยู่แนวเพิ่นมีแต่ ผสมพันธุ์กันเนาะพี่น้องจ๋าแนมไปทางใดกับผสมพันธุ์กันนั่น <laughs> อุ้ยยอดก็อวบซะเหลือเกินนะมองหัน มองเจ้าผสมพันธุ์กันนะ อืม เด็ดต่อก่อน เพียโอ้ยอืม อืมแย่ข่อยบาปเด้อ อืม ผสมพันธุ์กัน พุ่นน่ะเฮ้ย ยอดละสามยอดละสี่ตัว อืม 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 อวบมากใหญ่อวบ งาม <laughs> นี่กระตานี่งามขนาดเลยเด้อเก็บออกมาแล้วนี่เห็นบ่พุ่นน่ะ สวย สวยสวยเลยจ้ะ สวยมาก ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ บอกกับแม่งแข้งแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหมูเบา <laughs> ไปคนละทางก็เอ่ยสวย เพราะว่าแพทมันต้องมาส่งลูกนำน่ะแหมแพทก็ขี้คร้านขับรถย้อนกลับไปทางพุ่นอีกเนาะ ย้อนกลับไปกลับมา <laughs> น้ำมันก็แพง มาส่งลูกไปบ้านแล้วแพทก็เลยมาแถวบ้านเลยจ้ะ พุ่นเนาะโอ้ย อวบอวบคักพี่น้องจ้ะ ยอดอวบดีคักเด้อ พุ่นน่ะอุ้ยแมงแข้งตัวใหญ่ค่ะตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่ สิพาเก็บไปหอดพุ่นละ ทางจังสีมันเก็บได้อยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน มันมีคนมายางเนาะ ไม่ โอ้ย ในป่าในดงสิ นี่ พี่น้องเต็มอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเก็บนี่ ผักแป้นป่าได้นี่พี่น้องแม่นเบิดเลยแต่ว่า เอาดีหรือบ่เอาดีพี่น้อง จะงามผักเนาะ ลองแบบว่าลองเก็บเอาล่ะแบบบ่บ่บ่ต้องไป บ่ต้องไปพึ่งเนาะ มื้อนั้นก็บ่ได้พึ่งได้ล่ะตัวนี้มันคือ มันแข็งพี่น้อง มันแข็งแห้ง มันหยาบมันบ่กรอบแหม มันหยาบ เอาจักหน่อย <laughs> พอได้ไปใส่ป่นใส่แก้วคันบ่คั้นส้มก็ได้ คั้นแล้วมันบ่ค่อยกรอบเด้อ มันบ่คือผักบัวกระเทียมเฮา มันไม่กรอบ <laughs> หลายคัก ตลอดแนวสองฝั่งนี่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ความหลายเพิ่นน่ะหลายหลาย โอ้ยลมก็บ่แห้ง สุดยอดอีหลีเลย ต้นใหญ่คักเนาะ ลองดึงหัวขึ้นมาให้เบิ่งบ่ทันได้ถือ ดินแข็งบ่ได้หัวเด้อ ดินแข็งจ้ะ ดินแข็งไม่ได้หัวนะ เฮ็ดขนมกุยช่ายคือสิแซ่บอยู่ดอกนี่ เนาะ เออเก็บไปเพื่อได้ไปเฮ็ดขนมกุยช่าย บ่บ่คั้นส้มแล้วบ่บ่คั้นมัน มันบ่กรอบ ซิมแล้วมันบ่กรอบ มันไม่กรอบมันไม่กรอบเหมือนกระเทียม ป่าเหมือนผักเสี้ยนผักเสี้ยนก็สิบ่ตากแล้ว สิคั้นสดเลย แต่ก็แล้วแต่ผู้มักดอกเนาะพี่น้องเนาะ คั้นยากก็สร้างมันเพราะว่ามันก็บ่ได้คั้นยากได้ล่ะเพียงแต่ว่ามันแตกซื่อๆเนาะ มันแตก โอ้งามคัก งามงามงาม เพียหลายคัก แต่เห็นอยู่ ผักเป็นปลา มันมาในดอกในดิน เห็นหยังก็อยากเก็บไปเบิดพี่น้องเอ้ย มันขึ้นหอดสมัยบ้านเฮาแต่กี้เนาะ เก็บหาอยู่หากินในป่าในดง สมัยแต่กี้มันพอได้เก็บอยู่เด้อสมัยซุมื้อละมันบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง ป่าบ้านเฮาก็สงวนเนาะ อยู่นี่พันป่ารัฐบาลพันให้เก็บ ป่าส่วนโตค่อยเขาของเพิ่นบ่ได้ รัฐบาลเขาละให้เก็บกิน นี่คือจังป่าแพทยืนอยู่นี่ข้างข้างอันทางหน้าป่าจังสิได้อยู่แต่เขาไปข้างในของเพิ่นบ่ได้เด้อพี่น้อง ย่างได้ตั้งแต่ถนน เพิ่นเพิ่นบ่ให้เข้าไปวุ่นวายของเพิ่นในป่า ย่างได้แต่ข้างถนนข้างทาง ห้ามเขาไปยุ่งวุ่นวายของเพิ่นในป่า แต่ว่าป่ารัฐบาลเนี่ย เจ้าย่างไปเลย เพิ่นบ่หวง อึ พุ่นน่ะเอองามตัวละ งาม อืม งามเนาะ งามงามงาม เอาจุ่มนี่ก่อน จุ่มนี่ แล้วค่อยลุยผักเสียนกันต่อ จุดประสงค์มากก็สิพามาลุยผักเสียน โอ้ยแก่แล้วตัวนี้ เด็ดเตอะเลิกบ่ได้เด้อแก่คัก ต้นอิหยังคืองามแท้นี่ ฮะ อ่อนๆอยู่ โอเค ผีเสื้อพี่น้องโอ้ยงามงามสีงามคักพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่โอ้ยโดนโดนได้เห็นเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ งามงามพุ่นนะพุ่นนะ อย่าไปเด้ออย่าไปให้ทายให้พ่อพี่น้องมึงนะนั่นนะพี่น้องเดี๋ยวซูมซูมให้เบิ่งเด้อ สีส้มไหม นั่นนะผีเสื้อเห็นบ่ ผีเสื้องามคัก สีขาวสมเนาะงามงาม น่ารักที่สุด ธรรมชาติ ขอบ่ไปเก็บดอกขอเสียเจ้าอยู่หันล่ะ โอ้ยเห็นนะผักหอม ผักอัน นี่ก็หลายหลาย ไอ้โอ้ยจักว่าเอิ่นอิหยัง ผักแป้นปลาผักหอมนะความจริงมันก็เป็นผักหอมมันล่ะ เอิ่นมันหลายซื้อหลายแนวหลายมันสับสนพี่น้องเอ้ย ปุ่นน่ะยาวไปหอดปุ่นได้เด้อนะ ผักแป้นผักหอมอิหยังไปเลย แล้วจุ่มนี่อีกหน่อยนึง ผักเสียน โอ้เห็นอีกแล้วผีเสื้อบ่แม่นตัวเก่าเด้อตัวใหม่ งามหลาย โอ้พุ่นน่ะตัวใหญ่ อยากจับกล่องไว้ๆก็สิพ่อแม่นสิน้องสตาร์ไลน์เนาะ ใหญ่งามไหม ตัวใหญ่ใหญ่งาม พอแล้วละ ซ้ำนี่ก็พอขันแล้ว เก็บทีละนิดทีละหน่อยไป ขันเนาะจ้ะเนาะ งามคักนะ อุ้ย งามสุดยอดเลยนะ ไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผักแป้นทั้งผุน เพื่อมันพ่อเก็บได้บ่ ผุน โอ้รถคันเก่ามาแล้ว หลบทางแล้วก่อน <laughs> เราขน เราขนแนวอันนั้นลงไป คุณนะเรามาแล้วพี่น้อง ทนหนวกหัวในเด้อเสียงดังดัง คุณนะ จะสิถามหยังพ่อใหญ่ <laughs> เราบ่เราบ่ถามดอกเราชะลอรถให้แพทย์พี่น้อง <laughs> เราเอาของไปลง เพีย แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องจ๋าเพีย ห้อยคนเก็บคือกันนี่ ห้อยฝรั่งเก็บ เอาจักน้อยเนาะ บ่เอาหลายดอก สะเดาก็กำลังหลายพุ่นนะสะเดากำลังสิแตก ในเขตในปางสิเก็บได้เด้อ มันบ่มีคนมายางกับหมาพี่น้องพุ่นน่ะอุ้ยข้างในพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นพุ่นมื้อเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ป้าดแสดงว่าข้างในพุ่นสิหลายอยู่เด้ หรือว่ามีแค่จุดนั่นบ่ เออ ขึ้นไปหอดพุ่นเนาะ เก็บไปเพื่อไว้เป็นสั่นล่ะ เพื่อได้ใช้ประโยชน์ ป่ามันกับ น่าเดินมากเลยพุ่นน่ะ เนี่ยยาวเข้าไปหอดพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องจ้า พอแล้วพอแล้ว เอาแค่นี้แหละจ้ะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่ ก็เหลือไว้เนี่ยให้เพิ่นเป็นเบี้ย ให้เพิ่นดอกเพิ่นล้นเนาะ เฮาสิได้มีเก็บในปีต่อๆไปจ้ะมึง งามบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไป แล้วสิพาไปต่อได้บัดไปเลาะหาเก็บนั่นเก็บนี่เก็บหยังก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องอยู่กับธรรมชาติมีความสุขที่สุด ปุ่นนะเขาว่าความสุขที่เราสร้างขึ้นได้ <laughs> ผีบ่าอยู่ในป่าผู้เดียวพี่น้องจ้าไปแล้วนะจ้า ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณมากจากใจจริงจ้าอยู่ดีมีแห่งสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ้าปุ่นนะนี่เห็นบ่เราก็ได้แล้วนี่ ปุ่นนะ อืมบ่คะ เนาะ